ครับสวัสดีนะครับเราที่มาว่ายน้ำกันนะครับ การว่ายน้ำนี่ครับ มันเป็นสเต็ปที่ดีมากเลยนะครับ เออใช่ครับเรามากับเพื่อนผมนะครับ เนี่ยครับ อืม ผมรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง
ตอนนี้มาสิบสาม
เสียงอะไรวะ
เอา
อืมเพื่อนมันคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง เพื่อนเอ้ย มันจะมีอะไรได้ยังไงอะ เฮ้ย what the fuck เออ bro นั่นตัวเหี้ยอะไรวะนั่นน่ะ bro what the fuck โอ้เพื่อนกูโดนลากไปแดกแล้ว ผมผมไม่เมเนตแล้วผมได้ยินเสียงเฮียอะไรไม่รู้ แต่ไม่เมเนตไม่เคยกลัวใครนะครับ เราจะมานั่ง อืม มันเรียกเฮียอะไรวะช่างแม่งเถอะ เอาเป็นว่าวันนี้นะครับ เราซีมานั่งนะครับ เต้น อืมสปีดโบ๊ทมั่งไอ้เฮียพูดมั่วแม่งหรอก นะครับ ซึ่งผมรู้สึกมันมีตัว ตัวเฮียอะไรครับเฮ้ย โอ้ไอ้เหี้ยเออ พวกกูไม่ต้องวิ่งหรอกกูไม่รอดอยู่แล้ว ว้า ว้า อือ